ขอให้หนูมีความสุขมากๆนะลูกนะ
โอ้ยดีใจกับลูกเนาะ
ผ่าน งานนี้ไปเจอแต่สิ่งดีๆนะลูก
ขอบคุณค่ะ
พ่อขอร้องนะอย่าทำอะไรลูกสาวพ่อถึงจะลงไม้ลงมือถ้ายังไงก็แล้วแต่เอามาคืนบ้านพ่อได้นะ มองพ่อ อ่ะแม่ไปเร็วๆ
อืม อืม ก็ขอให้ลูก
มึงถอนหายใจเพื่ออะไรวะ มึงไม่ชอบอะไรกูปะเนี่ย
เขาห่วงลูกสาวไง
ลูกสาวอะค่ะ
ห่วงเรื่องอะไรวะ
โอ้โหไอ้สัตว์สภาพอยู่กับมึงนี่ไม่น่าห่วงเลยเหรอ ไอ้เหี้ยดูที่เนี่ยพูดมาได้
ดูคนมันดูดูเปลือก
ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบอง
ถือไปทำอะไรไม่ถือไปทำอะไรเพื่ออะไรวะ ไม้เท้ายอดทองมันคืออะไรวะ
เปรียบเปยค่ะ
มันเป็นคำอวยพรของโบราณโบราณไง
อะไรเมืองนอกเขาไม่มีปารีสเขาไม่มีหรอกอย่างเงี้ย
อ๋อก็ขอให้ทั้งคู่เจริญรุ่งเรืองสุขสวัสดิ์พิพัฒน์
มึงคิดว่า ชีวิตกูจะเจริญรุ่งเรืองเหรอ มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่ตอนนี้มันอาจใช่
อ๋อ
เออ
เอาเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่กัน
ลูกมึงหวังสมบัติอะไรกูว่าก็ไม่รู้เนี่ย
ก็ขอให้มึงขอให้ลูกเขยของแม่ตายวันตายพรุ่งนะลูกนะ
ยิงแม่งเลย
อ้าวมึงยังไงแน่เนี่ย
พิธีมงคลจากแวนด้า
เฮ้ยมึงพูดไม่ไม่ดีอ่ะ
พูดดีก็ไม่ชอบ
พูดดีมึงก็ไม่ชอบ
เออเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยหนูหนูเลิกกับมันได้ไหมลูกทำไมต้องไปแต่งงานกับมัน
พ่อคะแต่หนูรักเขาค่ะพ่อ
โอ้พูด
เฮ้ยคุณ
สำหรับหนูเนี่ยเขาคือพ่อเทพบุตรค่ะ
Perfect
เขาคือเจ้าชายที่รออุ้มหนูเข้าปราสาทค่ะ คนนี้หนูจริงจังนะคะพ่อ ถึงใจพังหนูก็ยอมค่ะ
ดูกูสองเดือนให้สัญญาเลยกลับมาหน้าเหมือนกูแน่
ไอ้สัตว์ นี่กาสักหน้าลูกกูทั้งหน้า
แม่ผัวเมียเขาไปเดินมันก็ มันก็เดินก็แปลกกันดิแล้วน้องเขาบอกเลยนะบอกบอกพ่อนี่ยอมเลยฮะ
คะ
เออ
นี่หนูไปแต่งคนอื่นเถอะลูก